สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านฮอลันดานะคะ คือเมื่อกี้เดินเดินเข้าไปในซอยเขาแล้วนะคะนะคะ แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเข้าไปข้างในดีไหมวะนะคะ จริงๆแล้วในบริเวณจุดนี้นะคะ มันก็เป็นในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ ของทาง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับทาง เนเธอร์แลนด์นะคะ ทีนี้ในนั้นน่ะมันก็จะมีเป็นเรือจอดเอาไว้เต็มเลยนะ กี้กี้เดินเข้าไปดูแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เดินเข้าไปในจุดที่มันเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็นห้องจัดข้อมูลน่ะ นึกภาพออกใช่ไหม คนที่เคยมาหมู่บ้านนี้คงรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะต้องขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะต้องไปเสียค่าบัตรเข้าอะไรเงี้ย แต่กี้คิดว่ากี้คงไม่ไป เนื่องจากว่าเดี๋ยวกี้จะไปที่อื่นนะคะ พอดีผ่านมาที่วัดเชิง ก็เลยถือโอกาส เอ่อเดินข้ามฝั่งมานะคะ สำหรับหลายคนที่ถามว่าวัด เอ่อ เอ่อ บ้านฮอลันดาอยู่ที่ไหนใช่ไหม เราเคยไปหมู่บ้านโปรตุเกสกันมาแล้วนะคะ หมู่บ้านญี่ปุ่นก็ไปกันมาแล้วด้วยนะคะ ส่วนหมู่บ้านฮอลันดาอยู่ตรงไหน ก็เนี่ยค่ะ อยู่ตรงข้างวัดเชิงอะ นึกภาพออกไหม ถ้าเกิดว่าเรามาจากกรุงเทพ มาจากเส้นบางปะอินเนี่ย ก็จะถึงก่อนที่จะถึงวัดเชิง ก็ติดกันอะก็รั้วติดกันนะคะ แต่ถ้ามาจากเส้นเกาะเมือง อ่า ไม่ใช่เส้นเกาะเมือง คือข้ามเกาะเมืองมา แล้วก็มาวัดเชิงใช่ไหม มันจะต้องมาผ่านวัดเกาะแก้ว ผ่านวัดเชิงใช่ไหม นั่นแหละ ก็เลยวัดเชิงมา ก็จะถึง ก็พูดง่ายๆคือติดกำแพงนั่นแหละ เออ กี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ก็เนี่ยทุกคนเห็นหลังคาแดงๆนั่นปะล่ะ อันนั้นมันเป็นอาคารพื้นที่ของทางวัดเชิงเขานะคะ แล้วก็เนี่ยข้ามถนนมาเนี่ย อันนั้นคือลานจอดรถของวัดเชิงทั้งหมดเลย นึกภาพออกไหม แล้วส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านฮอลันดานะคะ ข้อมูลต่างๆเหมือนเดิมค่ะ คือถ้าจะมาพูดกันข้อมูลยิบยิบกี้ว่าบางทีอาจจะน่าเบื่อสำหรับบางคนนะคะ ข้อมูลหาได้ง่ายมาก เอาเป็นว่ากี้พูดอย่างนี้แล้วกัน สมัยก่อนน่ะเราเรียกฮอลันดาว่าพวกวิลันดา จำได้ไหม แล้วก็เริ่มเข้ามาใน เอ่อ จริงๆเขาอาจจะเข้ามาในอยุธยา ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ แต่ที่เห็นเป็นหลักฐานชัดเจนก็คือในยุคพระนเรศวร เพราะว่าพระองค์ท่านเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับ ชนชาติอื่นๆ เชื้อชาติต่างๆนะคะ คือพูดง่ายใครมีฝีมือท่าน รับเลี้ยงไว้หมดแหละนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์อยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้จักพวกวิลันดาเนี่ยตั้งแต่ยุคของสมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระนเรศวรท่านนะคะเนี่ยค่ะข้างในมันก็จะมีเรือแบบนี้แหละ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นอู่เรือเก่าอะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วล่ะถ้าจะเดินไปในส่วนของ ไอพิพิธภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันต้องเดินเข้าไปตรงนู้นนะคะ คือกี้ขี้เกียจเดินไปไงนึกภาพออกไหมอะเพราะถ้าขืนเดินขึ้นไปน่ะเดี๋ยวยาวนะคะ เราจริงๆเรามีโครงการจะไปตรงอื่นกันเนี่ยเรือเยอะแยะไปหมดเลย เอาไว้วันหลังเดี๋ยวถ้าใครอยากให้มาที่นี่เพิ่มเติมเดี๋ยวกี้มาให้อีกก็ได้นะคะ ใครอยากให้พามาที่นี่อีกก็ลองทักมาแล้วกันแล้วจะพามา แต่วันนี้ให้มาดูเฉยๆก่อนว่ามันมันมีแบบนี้แหละนะคะ เนี่ยเรือจอดเยอะมากเลย มากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงไหนละ เอ่ออ๋อพวกวิลันดาเนี่ยเข้ามาตอนสมัยยุคของพระเจ้าเอ่อพระนเรศวรนึกภาพไหมแล้วพอช่วงพระเอกาทศรสเนี่ยก็เริ่มมีการติดต่อทำการค้ากับทางทางพวกเขานะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็มาเรียกเขาว่าพวกฮอลันดา ประมาณนี้แล้วถามหลายคนนึกในใจว่าทำไมเราถึงเรียกตรงหน้าปากซอยอ่ะทำไมถึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ก็ปัจจุบันมันเป็นเนเธอร์แลนด์ไปแล้วไง เออนึกภาพไหมเออประมาณอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละนะคะเพราะนั้นข้อมูลตรงนี้มันไม่ได้หาได้ยากหรอก search เอาใน Google มีบอกหมดนะคะแล้วก็เอ่อส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวก็อย่างที่บอกค่ะตรงจุดนี้มันอยู่ข้างวัดเชิงนะคะถ้ากี้จำไม่ผิดอ่ะค่าเข้าน่าจะสามสิบบาทมั้ง เมื่อนานแล้วนะพอดีตอนนั้นเพื่อนกี้เขามาแล้วกี้ก็ยังไม่ได้เข้าไป จริงๆก็อยากจะเดินไปถามเขาเหมือนกันนะ ใช่ไหมเดินมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนอู่เรือเต็มเลย เรือเพียบเลยนะคะ คือเมื่อกี้กี้เดินลงมารอบหนึ่งแล้วจะจดจ้องจ้องไม่กล้าเดินขึ้นไปเพราะว่า กลัวหมา <laughs> เข้าใจไหมกลัวหมาวิ่งมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดูจากด้านข้างนี่เขาก็ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะคะข้างเนี้ยไม่มีอันนี้เป็นพื้นที่ของอะไรเขาก็ไม่รู้นะแต่ฝั่งเนี้ยเป็นหมู่บ้านฮอลันดาเห็นไหมทุกคนเห็นเรือไหม เนี่ยกี้เดินเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเห็นเรือเพียบเลยเนี่ยอู่เรือเพียบเลย นะคะ เนี่ยหมู่บ้านฮอลันดา เดินเข้ามาลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นนะคะทุกคน แป๊บนึงนะ โอ้โหทุกคนใช้ได้เลยนะเดินเข้ามาพอสมควรเลยเหมือนกันนะ อืม อืมเออเดินเข้ามาลึกเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน ถ้ากี้จำถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าวะ เนี่ยค่ะต้องเดินขึ้นไปบนนั้นอะแล้วคือเข้าใจไหมว่าปกติแล้วเป็นรูปแบบของพิพิธภัณฑ์น่ะคือมันก็จะมีอาคารจัดเป็นข้อมูลน่ะให้เข้าไปดูว่าเออ ความสัมพันธ์อ่านั่นน่ะใช่จริงๆด้วยเห็นไหมทุกคนกี้เห็นเขาเดินกันอยู่แถวๆนั้นน่ะนะคะ ตรงนู้นนะคะแต่กี้จะไม่เดินไปนะ เดี๋ยวว่านึงแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าบางคนเขาก็ขับรถเข้ามาจอดกันถึงข้างในนี้เลยนะคะแต่พอดีกี้ วันนี้ เอาแมงกะไซมาก็เลยจอดข้างนอกแล้วก็เดินเลาะเข้ามานะคะ มันติดกับแม่น้ำด้วยนะคะทุกคน อืม จริงๆด้วยค่ะทุกคน อันนี้คือ อันนี้คือป้ายสุดเขตอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ หมู่บ้านฮอลันดา แล้วก็ จุดนี้มันจะเป็นจุดของโบราณสถานที่มันหลงเหลืออยู่ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดจะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆของเขาว่าก็คือต้องขึ้นไปตึกนั้นอะ ก็เหมือน เหมือนตอนที่เราไปหมู่บ้านญี่ปุ่นน่ะนะคะ ประมาณนั้นน่ะ เพราะไม่งั้นถ้าไม่มีข้อมูลอะไรบอกเราจะรู้ได้ไงถูกไหมว่าเอออะไรมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่พูดถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเห็นเราแล้วนะว่าเราเดินเข้ามาใช่ป่ะเขาคิดในใจทำไมมึงไม่เดินขึ้นมาวะ <laughs> คือวันนี้กี้ไม่ได้มีโปรแกรมจะเดินขึ้นไปไงเข้าใจป่ะจุดมุ่งหมายวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่นะคะ มาให้เห็นเฉยๆว่าเนี่ยเนี่ยค่ะทุกคน ของเอ่อเนี่ยแถวๆหมู่บ้านฮอลันดามันก็จะมีอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนมันมันมันเป็นสร้างแบบนี้ไงมันก็เป็นมันก็เป็นโบราณสถานส่วนหนึ่งเหมือนกันอะนึกภาพออกไหมแต่พอตอนหลังๆเขามาบูรณะถูกป่ะแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วก็ทำข้อมูลต่างๆให้ให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องขึ้นไปบนนั้นนะคะ กี้ได้ยินเสียงน้องหมาเห่า ถอดแว่นก่อนดีกว่า <sighs> ทุกคนคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ